สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar วันนี้ผมตระกูลเลนมิตรนะครับพาคุณผู้ชมนะครับมาพูดถึงการขับ Kia Carnival ตัวที่เป็นการ Big Minor Change แล้วก็เป็นขุมพลังไฮบริดนะครับ ช่วงล่างนะครับมีอาการตึงคือรถเนี่ยมันจะไม่ได้นุ่มย้วยแน่นอน แต่มันก็พยายามเก็บอาการของช่วงล่างทางด้านหลังทำให้เรารู้สึกว่าอาการโคลงตัวของตัวรถเนี่ยไม่ได้เยอะมาก
เข้าสถานีบริการน้ำมัน PT ด้วยบัตรแดง PT Max Card Plus ได้อะไร ลดราคาน้ำมัน 50 สตางค์ต่อลิตร สูงสุด 200 ลิตรต่อเดือน ลดราคา 50%สำหรับเครื่องดื่มที่ร้านกาแฟพันธ์ไทย สูงสุด 10 แก้วต่อเดือน สิทธิพิเศษเมื่อเข้าใช้ศูนย์บริการรถยนต์ Auto Bax ซื้อยางรถยนต์ 3 แถม 1 เฉพาะรุ่นที่กำหนด ส่วนลด 15%ค่าอะไหล่ซ่อมบำรุง ส่วนลด 20%อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ ฟรี เปลี่ยนเติมลมยางไนโตรเจน และ Safety Check 25 รายการ สมัครสมาชิกบัตร PT Max Card Plus 599 บาทต่อปี ได้ที่สถานีบริการน้ำมัน PT ทั่วประเทศ
ไฮบริดนะครับก็จะมีเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามานะครับเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นเบนซิน 1.6 ลิตรนะครับมีพละกำลังเนี่ยมากกว่าตัวดีเซลนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะได้พละกำลังรวมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ 245 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 367 นิวตันเมตรนะครับวันนี้ผมขับแบบไม่ไกลมากด้วยระยะเวลาที่มันจำกัดนะครับแต่ว่าก็ได้ลองนั่งนะครับแถว2นะฮะแล้วก็ได้ดูฟังก์ชันหลักๆนะครับ ทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 เกรดนะครับสำหรับตัวขุมพลัง Hybrid HEV นะครับก็คือจะมีตัวที่เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับแล้วก็ท็อปสุดเนี่ยคือ Luxury นะครับดูง่ายๆครับก็คือตัว Luxury นะครับจะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วไฟตัดหมอก LED นะครับถ้าเป็นเกรดพรีเมียมเริ่มต้นไม่ได้นะได้เฉพาะตัวท็อปนะครับก็คือเกรด Luxury และก็จะมีหลังคาซันรูฟแบ่งเป็น 2 ตอน ข้างในก็จะเป็นลำโพง Bose หลักๆจะประมาณนี้นี่คือตัวท็อปนะครับที่เหลือจะมีฟังก์ชันอื่นๆอีกที่แบบแตกต่างกันเดี๋ยวผมไล่เรียงให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับหน้าตาตัวรถนะครับจะเป็นจุดเด่นเลยเพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยรถเนี่ยมันได้รับการปรับนะครับดีไซน์โดยเฉพาะทางด้านหน้าจะเห็นว่ากระจังหน้าที่เป็นแนวชิ้นใหญ่เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า Tiger Nose นะครับแล้วก็จะแซมด้วยงานที่เป็นแบบโครเมียมรมดำมี Daytime Running Light นะครับที่เปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยว LED ในตัวเนาะแล้วก็จะมีงานขอบคิ้วนะครับที่เป็นแบบสีเงินนะเหลือบๆแบบนี้นะครับ และมีเซ็นเซอร์นะครับเห็นไหมทางด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นการดีไซน์นะครับปรับรูปโฉมด้านหน้าตัวรถที่ทำให้มัน modern ขึ้นนะครับทันสมัยขึ้นขับเป็นอย่างไรพูดถึงการขับขี่ก่อนเลยนะครับตัวรถเนี่ยมีช่วงล่างที่เน้นความ firm นะครับจะไม่ได้นุ่มย้วยแม้ว่าตัวรถเนี่ยจะมีน้ำหนัก body ที่ค่อนข้างเยอะนะครับสิ่งที่ผมได้จับอาการนะครับก็คือระหว่างการเป็นผู้ขับขี่กับผู้โดยสารที่นั่งอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยและเมื่อเทียบกับการนั่งแถว2เนี่ยนะครับนั่งแถว2อาการสะท้านสะเทือนขึ้นมาที่เบาะแถวที่2มีมากกว่าการที่คุณนั่งอยู่เบาะตอนหน้าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าเบาะนั่งขับคู่หน้านั่งสบายกว่าการซับแรงสะเทือนอะไรพวกนี้นะครับมันไปอยู่ทางด้านหลังที่ทำให้เรารู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันมีเรื่องของเครื่องยนต์เนาะมันมีเรื่องของการซับแรงสะเทือนเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลกว่าก็อาจจะเป็นไปได้ทำให้การนั่งตอน1และตอน2เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนอันนี้ผมเชื่อว่าใครมานั่งก็คงน่าจะคิดเหมือนกันนะครับก็สำหรับการนั่งหลังนะครับผมว่าเบาะมันตึงไปหน่อยแล้วก็แข็งนะครับฟองน้ำมันอาจจะไม่ได้นุ่มแล้วก็ตัวหนังเนี่ยก็จะไม่ได้หนังเป็นแบบ comfort เนียนๆนุ่มๆนะครับก็สไตล์รถเกาหลีคือผมนั่งรถเกาหลีเนี่ยมันจะไม่ได้แบบว่าเขาจะไม่ได้เน้นเบาะที่มันแบบนุ่มแบบว่านั่งแล้วจมเนาะนะครับ ก็แล้วแต่คนด้วยนะครับขึ้นอยู่กับสรีระด้วยบางคนอาจจะนั่งแล้วอาจจะสบายก็ได้นะแต่ว่าโดยส่วนตัวของผมผมอาจจะเป็นคนแบบไม่ได้ตัวใหญ่อะไรเงี้ยก็ อาจจะยังรู้สึกว่ามันแบบ มันแข็งไปหน่อยแล้วก็ช่วงล่างนะครับเวลาที่ใช้งานเนี่ยเราวิ่งเนี่ยมันเป็นถนนกรุงเทพกรีฑาเนาะแถวๆเนี้ยมันก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นที่ลมยางด้วยหรือเปล่านะครับมันก็จะแบบว่ามีอาการตึงคือรถเนี่ยมันจะไม่ได้นุ่มย้วยแน่นอนแต่มันก็พยายามเก็บอาการของช่วงล่างทางด้านหลังนะครับก็จะทำให้เรารู้สึกว่าอาการโคลงตัวของตัวรถเนี่ยไม่ได้เยอะมากแล้วก็จริงๆแล้วตัวรถเนี่ยก็จะมี ระบบเข้ามาช่วยนะครับคุมเรื่องของเบรกเรื่องอะไรแม้เวลาที่แบบรถจะเข้าโค้งเนาะมันจะทำให้หน้าเนี่ยจิกโค้งมากขึ้นแล้วก็เวลาที่ออกจากโค้งเนี่ยรถมันต้องการฉุดลาก body ใช่ไหมครับตัวมอเตอร์เนี่ยมันก็จะเข้ามาช่วยเพื่อที่จะผลักตัวรถเนี่ยให้เร็วขึ้นฉะนั้นมันก็จะทำให้รถเนี่ยมีความเกาะโค้งนะครับแล้วก็เข้าโค้งได้ดีขึ้นด้วยแล้วก็ลดอาการเหวี่ยงของตัว body ด้วยเรื่องของล้อยางนะครับก็จะได้ล้อลายใหม่ขนาด19นิ้วทั้ง2เกรดซึ่งก็ติดตั้งมาเนี่ยก็จะเป็นยาง Goodyear Endurance Max Guard นะครับเน้นในเรื่องของความนุ่มเงียบอยู่แล้วสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นยางที่เน้นในเรื่องของการซับแรงสะเทือนเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold brake 4ล้อมีให้อยู่แล้วนะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่ ADAS ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ACC ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนสิ่งที่ผมประทับใจอย่างหนึ่งคือ ระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนเนี่ยนะครับพวก lane keep เนี่ยทำงานในย่านความเร็วต่ำมากๆเลยนะครับความเร็วระดับแบบ 40 อ่ะในซอกในซอยอ่ะถ้ามีเส้นอ่ะแม้ว่าเส้นจะไม่ชัดนะครับมันยังทำงานได้ดีเลยปกติแล้วเนี่ย lane keep เนี่ยมันต้องแบบทำงานที่ความเร็วสักประมาณสัก70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ตัวเนี้ยทำงานที่ความเร็วต่ำกว่านั้นด้วยหรือว่าบางรุ่นครับอาจจะต้องมาเปิด ACC มันถึงจะทำงานพร้อมกันแต่อันนี้นี่คือทำงานที่ความเร็วต่ำด้วยนะครับมี Blind Spot มี Rear Cross Traffic Alert นะครับมีเรื่องของกล้องรอบคันในการช่วยถอยจอดเนาะแล้วก็เรื่องของไฟรอบตัวรถเนี่ยก็จะเป็นแบบ LED อยู่แล้วประตูสไลด์ครับนี่ ประตูสไลด์นะครับจะเห็นว่าเส้นสายด้านข้างเนี่ยจะไม่ได้ต่างจากของเดิม เพราะว่ารถเนี่ยมันเป็นการ Big Minor Change สิ่งที่ปรับอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของภายในนะครับที่มีการปรับจอเนี่ยจะเหมือนกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆของ Kia แล้วนะครับก็คือเป็นจอแบบ2 panel ต่อกันไปเลยนะครับยาวๆแบบนี้ ถ้าเป็นในเกรดดีเซลเนี่ยมันต่อกันแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็น 2 จอ ตรงบริเวณหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่เนี่ยมันจะเป็นหน้าจอเข็มนะครับบวกกับดิจิตอลซึ่งมันจะ มีหลุมเนี่ยยุบเข้าไปนะครับ แล้วก็เรื่องของการดีไซน์จุดอื่นๆเนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะครับแต่จะต่างกันในส่วนของแผง panel ตรงนี้ แล้วก็ตัวถังเนี่ยนะครับจะมีทั้งสีเทา สีขาว สีน้ำเงินเข้ม แล้วก็สีดำก็จะมีสีภายในเนี่ยที่แตกต่างกัน จะมีทั้งตัวที่เป็นภายในสีดำนะครับแล้วก็ภายในที่เป็นสี two-tone น้ำตาลดำด้วยนะครับเบาะนะครับมีเบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็ตัวเนี้ยผมแนะนำอย่างนี้อย่างหนึ่งนะครับเวลาปรับสไลด์เบาะเนี่ย มันจะมีตัวเนี้ย ถ้าเราเนี่ยเลื่อนสไลด์นะครับตัวเบาะเข้าไปด้านในคือชิดเข้าหากันตรงกลางเนี่ยนะครับ ตัวเบาะพนักพิงเนี่ยที่ปรับด้วยไฟฟ้าเนี่ยมันจะเอนหลังได้มากขึ้น เพราะว่าอะไรมันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับครับว่า ถ้าหากว่าเบาะของเราเนี่ยนะครับมันเอนมาแล้วมันจะชนกับไอตัวซุ้มล้อเนี่ยมันจะไม่ให้เราเอนแอร์แบ็กภายในห้องโดยสารทั้งหมด 8 ตำแหน่งด้วยกันนะครับทั้ง 2 เกรดเลย จะเห็นว่านี่ฮะ เป็นเอกลักษณ์การดีไซน์การตกแต่งนะครับที่เหมือนกับรุ่นเดิมนะฮะทางด้านท้ายครับก็จะเห็นว่าแนวของไฟท้ายเนี่ยนะครับจะคล้ายๆกับทางด้านหน้าเลยนะครับในเรื่องของการออกแบบเป็น LED light bar ยาวๆนะครับแล้วก็มีโลโก้ Kia นะครับมีกล้องนะมีเรื่องของเสาอากาศ shark fin นะครับแล้วก็ด้านบนหลังคาเนี่ยมี rack หลังคาที่สามารถที่จะติดตั้งแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้อีกนะครับนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ HEV ก็จะเป็น Carnival HEV ฝาท้ายไฟฟ้านะครับสามารถตั้งค่าบางทีอาจจะแบบถ้าหากว่าที่ปรึกษาการขายเขาไม่ได้ตั้งมาให้อ่ะสามารถเข้าไปตั้งได้ที่หน้าจอนะครับที่การตั้งค่าตัวรถนะครับเข้าไปมันจะมีฟังก์ชัน แล้วมันรองรับภาษาไทยด้วยสำหรับหน้าจอข้อมูลการขับขี่หรือว่าหน้าจอ infotainment นะครับแล้วก็มันป้องกันการหนีบอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ อุ้ย เจ็บเหมือนกัน นะครับ แล้วก็มันจะเป็นแบบ smart door ด้วยนะครับก็คือแบบเดินออกมาแล้วมันก็ปิดให้อะไรแบบนี้สามารถตั้งที่หน้าจอได้เนี่ยทั้งประตูด้านข้างนะครับแล้วก็ฝาท้ายนะครับก็จะเป็น Electric Power Tailgate นะครับมีเซ็นเซอร์ท้ายให้นะฮะเรื่องของมิติตัวรถความยาวของตัวรถจะอยู่ที่ 5,155 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างของตัวถังเนี่ยจะอยู่ที่ 1,995 มิลลิเมตรนะครับความสูงของตัวรถเนี่ยจะมีความสูงมากกว่ารุ่นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเพราะว่ามีการเผื่อในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับโดยความสูงของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ 1,785 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ระยะฐานล้อเนี่ย 3,090 มิลลิเมตรนะครับระยะห่างจากพื้นนะครับต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 172 มิลลิเมตรครับกำลังรวมของตัวรถนะครับจะอยู่ที่ 245 แรงม้านะครับถ้าเทียบกับตัวดีเซลเนี่ยอยู่ที่ 202 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดของตัวรถเนี่ยนะครับรวมกันแล้วระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าจะมีกำลังรวมอยู่ที่ 367 นิวตันเมตรนะครับกำลังของเครื่องยนต์นะครับจากเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียงนะครับ 1.6 ลิตรนะครับหรือว่าพิกัด CC เนี่ยจะอยู่ที่ 1,598 ซีซีเนี่ยจะมีพละกำลังแรงม้านะครับอยู่ที่ 180 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุดของเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ 265 นิวตันเมตรที่ 1,500 รอบจนถึง 4,500 รอบต่อนาทีนะครับสำหรับมอเตอร์เนี่ยมีพละกำลังอยู่ที่ 54 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็มีแรงบิดของมอเตอร์สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 304 นิวตันเมตรครับความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจะอยู่ที่ 72 ลิตร ส่วนเกียร์อัตโนมัติเนี่ยจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ ช่วงล่างทางด้านหน้านะครับจะเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับพร้อมกับ coil spring ด้านหลังจะเป็น multi-link นะครับแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 1.49 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับแล้วก็เรื่องของอัตราเร่งครับจริงๆไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับระหว่างเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับแล้วก็ตัวขุมพลังดีเซล 2.2 ลิตรนะครับโดยที่ตัวนี้นะครับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ 9.3 วินาที ขณะที่ตัวดีเซลอยู่ที่ 10.8 วินาทีนะครับมาดูเรื่องของภายในนะครับเกรดท็อปอย่างที่ผมบอกครับจะมีหลังคาซันรูฟนะครับด้านนี้เปิดได้แบ่งเป็น 2 ตอนนะครับก็คือมีสำหรับผู้โดยสารแถวหลังด้วย แล้วก็ฟังก์ชันนะครับที่ปรับเนี่ยนี่ฮะตัว panel ของหน้าจอเนี่ยนะครับจะเป็นจอ 2 อันก็จะเหมือนกับ รถยนต์เกียร์รุ่นใหม่ๆนะครับ EV9 EV5 นะครับ Tasman อย่างเงี้ยนะครับเพียงแต่ว่าจอเนี่ยของเขาเนี่ยจะแบบ โค้งหน่อยเป็นจอโค้งนะครับแล้วก็สีสันใช้ได้นะครับความคมชัดค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ไอคอนค่อนข้างใหญ่ฉะนั้นการใช้งานไม่ว่าจะเป็นคนอายุเท่าไหนก็ตามนะครับก็สามารถที่จะ ตั้งค่าหรือว่าเข้าไป set up อะไรต่างๆเนี่ยไม่ยากเย็นนะครับความไหลลื่นก็มีให้ได้ใช้ค่อนข้างดีนะครับการ setting เนี่ยครับอย่างเรื่องของ ระบบช่วยเหลือการขับขี่นะฮะเนี่ยก็จะมีครับสามารถ setting ในเรื่องของระยะ หรือแม้แต่เรื่องของเสียงเตือนต่างๆนะครับแล้วก็รองรับเรื่องของภาษาไทยด้วยนะครับ เห็นไหมที่นั่งอย่างเงี้ยครับหรือแม้แต่แสงไฟต่างๆก็จะมี Ambient Light ทั้งหมดเนี่ย 64 เฉดสีนะครับเรื่องของประตูครับทั้งประตูทางด้านข้างแล้วก็ประตูด้านหลังนะครับสามารถที่จะเปิดปิดเรื่องของประตูไฟฟ้านะครับเนี่ยพวก power tailgate นู่นนี่นั่นนะครับหรือว่าการตั้งค่าด้วยรีโมทเนาะแล้วก็เรื่องของความสะดวกสบายนะครับสัญญาณเตือนนะฮะเมื่อมีคนอยู่ทางด้านหลังก็คือพวกแบบเตือนสิ่งกีดขวางทางด้านหลังนั่นแหละนะครับหรือแม้แต่จะเป็นเรื่องของระบบชาร์จไร้สายเนี่ยสำหรับอุปกรณ์ mobile นะครับคือพวกมือถือเนี่ยสามารถที่จะรองรับได้มี wireless charge ตรงนี้เนาะแล้วก็มีที่วางโทรศัพท์ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ USB ครับทางด้านหน้ามีให้2ตำแหน่งนะครับแล้วที่ผมชอบมากๆไม่ว่าจะเป็นเกียร์หรือฮุนไดเนี่ยก็คือการที่มีฟังก์ชันสามารถกดเลือกได้จะกดแค่ชาร์จแล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือว่าเชื่อมต่อเครื่องมือสื่อสารเนี่ยสามารถกดสวิตช์ได้ หรือว่าจะชาร์จอย่างเดียวไม่เชื่อมต่อก็ได้นะครับ จะมี USB ตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็น USB สำหรับการชาร์จอย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ power outlet ขนาด 12 โวลต์ 180 วัตต์นะครับ คุณก็กดแล้วก็ข้อดีของเขาเนี่ยคือเขาทำฝาปิดมาค่อนข้างดีนะครับ Push Start อยู่นี่นะครับ ระบบ Panel ของตัว Control Air นะครับ ก็จะมีเรื่องของการปรับนะครับทั้ง Heater นะครับ ทั้งการปรับอุณหภูมิความเย็นนะครับ แล้วก็แยกฝั่งซ้ายขวานะครับ ยังมีพวกแบบหน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับ แล้วก็เป็น touch screen ด้วยเนี่ย คุณสามารถที่จะกดได้เห็นไหมครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับหน้าจอตรงกลางนะครับ การ setup นี่เห็นไหม map แผนที่ครับ สามารถเข้าไป setting ได้นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เห็นไหมหน้า home ครับ กดตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะกดในเรื่องของระบบปรับอากาศนะครับ ก็สามารถกดกลับมาได้เนาะ เครื่องเสียงวิทยุนะครับ ตัวท็อปเนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่องเสียง Bose 12 ตำแหน่ง เครื่องเสียงค่อนข้างดีครับ ผมได้ลองฟังแล้ว หรือแม้แต่จะดูในเรื่องของกราฟการใช้งานนะครับ เรื่องของพลังงานต่างๆ หรือแม้แต่ไอคอนของพวก energy flow นะครับ การไหลเวียนของพลังงานต่างๆนะครับ ว่าตอนนี้รถเนี่ยมันใช้งานจากไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ หรือว่ามันเป็นการปั่นไฟนะอะไรแบบนี้นะครับ อย่างตอนนี้ผมได้ยินเสียงเครื่องยนต์ติดเลย ก็จะเป็นการปั่นไฟนะครับอ่ะด้านบนครับจะมีเรื่องของกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสง auto แต่ว่าสามารถผลักแล้วก็ใช้กล้องทางด้านหลังเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับ แสดงภาพแทนนะครับเผื่อบางทีเนี่ยมีของบังทางด้านกระจกทางด้านหลังนะครับ ก็สามารถใช้กล้องแทนได้ แล้วก็สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีเรื่องของสวิตช์นะครับ สวิตช์พวกเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับม่านต่างๆ อะไรแบบนี้หรือแม้แต่การเปิดเรื่องของสวิตช์ซันรูฟนะครับ นี่เปิดปิดได้นะครับ แล้วก็มีม่านนะครับ อันนี้หนาหนาหนาเลยนะครับ หนาจริงไม่ได้เป็นแค่ผ้านะครับ ข้างในนี่คือแบบว่าหนาเลยเป็นแผ่นเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าปิดเนี่ยกันความร้อนได้จริง ๆ นะครับ อันนี้ก็ข้างบนอาจจะไม่ต้องไปติดฟิล์มก็ได้ เพราะว่ามีตัวนี้ให้มาแล้วนะครับ ม่านบังแดดนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็มีเรื่องของไฟที่คุณสามารถกดสวิตช์ได้ กระจกบานใหญ่นะครับสำหรับกระจกแต่งหน้าเนาะพวงมาลัย multifunction นะครับมาพร้อมกับ paddle นะครับตัวนี้ทำหน้าที่ทั้งการเป็นตัวหน่วงกำลังด้วยบวกลบแล้วก็แป้นค่อนข้างใหญ่จับง่ายนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าครับเป็นแบบหุ้มหนังเดินได้ เป็นแบบ 3 ก้านนะครับแล้วก็รองรับปุ่ม multifunction นะครับฝั่งนี้จะเป็นปุ่มควบคุมในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็น ACC Adaptive Cruise Control นะครับปุ่มปรับความเร็วนะครับเพิ่มลดระดับได้นะครับปุ่ม Lane Keep นะครับควบคุมพวงมาลัยนะครับแล้วก็ปุ่มในการที่จะเว้นระยะห่างตามรถยนต์คันด้านหน้าแบบแปรผันนะครับอันนี้สามารถกดปรับตั้งได้จากตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีปุ่มในการที่จะดูข้อมูลตรงกลางครับไม่ว่าจะเป็น Trip A Trip B นะครับดูกราฟิกการใช้งานของระบบช่วยเหลือการขับขี่นะฮะส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีการปรับโหมดต่างๆ ในการที่จะเลือกฟังเพลงนะครับจากซอสต่างๆ เช่น FM AM อะไรพวกนี้นะครับปุ่มสั่งงานด้วยเสียงนะครับปุ่มปรับลดเครื่องเสียงนะครับหรือว่า volume นั่นเองนะครับแล้วก็การปรับเปลี่ยน track นะครับการวางสายรับสายโทรศัพท์นะครับนี่อาจจะไม่ใช่สีนี้นะครับผมแกะให้ดูนี่ จริงๆแล้วพวงมาลัยมันจะเป็นการตกแต่งด้วยสีดำเงา ตัดกับงานที่เป็นโครเมียมปื๊ดเข้าให้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบสีดำเงา piano black นะครับที่เหลือครับพวงมาลัยสามารถที่จะปรับสูงต่ำได้ทั้งหมดนะครับสี่ทิศทางด้วยการดึงเข้าดึงออกได้หมดเลยเนาะ และก็จะมีสวิตช์ในการควบคุมระบบไฟนะครับไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ทางด้านขวาทางด้านซ้ายก็จะเป็นระบบปัดน้ำฝนนะครับเรื่องของไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับไฟสูง auto นะครับมีติดตั้งมาให้แล้วนะครับในรุ่นนี้เนาะแล้วก็หน้าจอตรงนี้เนี่ยก็ยังบอกในเรื่องของปริมาณน้ำมันภายในถังที่สามารถวิ่งได้นะครับหรือว่าจะเป็นอุณหภูมินะครับแบตเตอรี่ว่ามีจำนวนอยู่เท่าไหร่แล้วก็สถานะของตัวรถแล้วก็บอกมาตรวัดความเร็วเป็นดิจิตอลได้ด้วยนะครับส่วนทางด้านขวาครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดระบบ traction control นะครับปุ่มเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าเปิดประตูสไลด์ทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็จะมีสวิตช์ power door นะครับสามารถปิดจากปุ่มสวิตช์ตัวนี้ได้นะครับและยังมีในเรื่องของ สลักในการที่จะเปิดฝากระโปรงทางด้านหน้านะครับทีนี้คอนโซลกลางนะครับมาพร้อมกับเกียร์แบบสวิตช์ไฟฟ้าปุ่ม P กดลงไปนะครับแล้วก็จะถอยหลังนะครับบิดไปทางด้านซ้ายจะเดินหน้าบิดมาทางด้านขวามี Drive Mode ให้นะครับไม่ว่าจะเป็น Sport Eco Smart Smart นี่คือเลือกแบบฉลาดมันก็จะแบบเลือกให้เองว่าตอนไหนควรจะแบบวิ่งแบบประหยัดตอนไหนควรจะแบบใช้กำลังเครื่องยนต์นะครับมีเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ให้นะครับและก็จะมี สวิตช์ในการปรับเรื่องของระบบระบายอากาศนะครับทั้งอุ่นและร้อนนะครับมีการเปิดปิดเซ็นเซอร์นะครับมีปุ่มสวิตช์ในการเปิดกล้องรอบคันนะครับที่ค่อนข้างที่จะคมชัดแล้วก็มีเส้นกะระยะให้สามารถที่จะหมุนปรับเปลี่ยนองศาเนี่ยตามการหมุนของพวงมาลัยและสามารถปรับรูปแบบการมองมุมต่างๆได้นะครับจากหน้าจอตรงนี้นะครับหรือแม้แต่การตั้งค่าเนาะนี่คือ ปุ่มสวิตช์กล้องรอบคันนะครับเนื้องานเกรดวัสดุค่อนข้างดีครับในเรื่องของการ ขึ้นรูปเกรดพลาสติกแล้วก็ความแข็งแรงนะครับนี่ดูดีเลยทีเดียวครับมีการบุนุ่มมาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย ยังมีเรื่องของการยิงความเร็วนะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็กราฟิกเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ขึ้นนะครับเป็นหน้าจอแบบ Head Up Display นะครับกล่องเก็บของครับด้านในกล่องค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็มีการบุนุ่มเดินด้ายมาให้นะครับเบาะทางด้านซ้ายสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็มีการ ทำสวิตช์นะครับไว้ที่ด้านข้างสำหรับให้ผู้โดยสารตอนหลังและผู้ขับขี่เนี่ยสามารถปรับเอนให้กับผู้โดยสารฝั่งซ้ายได้นะครับหรือแม้แต่การเลื่อนสไลด์และทางด้านหลังเบาะเนี่ยยังมี USB Type C ให้อีกด้วยบริเวณคอนโซลตรงกลางนะครับนอกเหนือจากจะเป็นกล่องเก็บของแล้วด้านหลังยังมาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งหรือว่าจะวางขวดน้ำก็ได้สำหรับแผงข้างประตูครับแผงข้างประตูเนี่ยก็จะมีในเรื่องของงานบุทางด้านบนนะครับตกแต่งด้วยงานสีดำ piano black นะครับมาพร้อมกับปุ่ม Memory เบาะนะครับสำหรับเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นแบ่งเป็น2ตำแหน่งนะครับที่เท้าแขนนะครับมีการบุนุ่มเข้ามาแต่ว่าตรงนี้จะเป็นงานพลาสติกนะครับและก็จะมีเรื่องของสวิตช์นะครับเปิดปิดกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเป็นแบบ auto ขึ้นลงทั้งหมดเลยนะครับรวมไปถึงสวิตช์ควบคุมหรือว่าการปรับกระจกมองข้างนะครับก็จะอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับส่วนทางด้านล่างเนี่ยก็จะมีเรื่องของพื้นที่การวางขวดน้ำได้นะครับการใส่ของอื่นๆได้หรือแม้แต่การเสียบเรื่องของเพจเอกสารอย่างเงี้ยครับสามารถเสียบได้จากตรงนี้เนาะตัวเบาะครับเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับมีที่ดันหลังมาให้ด้วยเป็นดันหลังไฟฟ้านะครับซึ่งก็สามารถปรับเอนได้นะครับหลากหลายทิศทางและยังสามารถที่จะ รองรับสรีระนะครับก็คือจะมีตัวพนักพิงเนี่ยโอบรับสรีระแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยจะไม่ได้นุ่มมากมายนักนะครับหนังของเบาะฟองน้ำเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับเบาะแถวที่ 2 มากๆนะครับแต่ว่าเมื่อได้มาลองนั่งมาลองขับเนี่ยสิ่งที่สังเกตได้เลยคือทางด้านหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบาะทางด้านซ้ายหรือว่าผู้ขับขี่เนี่ยจะรู้สึกว่ามีความ soft นะครับการเก็บอาการผิวถนนเนี่ยเมื่อนั่งอยู่ที่เบาะคู่หน้าจะทำได้ดีกว่าแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเบาะแถวที่2เนี่ยจะรับได้ค่อนข้างมากกว่านะครับจากการได้ลองใช้งานเนาะอันนี้คือจุดหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของท่านั่งการขับขี่นะครับพวงมาลัยเนี่ยมันจับเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ใหญ่จนเกินเหตุ แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับจะอยู่ในจุดที่แบบพอเหมาะพอสมนะครับแต่ถ้าปรับได้อยากให้อวบกว่านี้อีกนิดนึงหรือว่ามีหนังที่นุ่มกว่านี้อีกหน่อยแต่ว่าหนังแบบนี้ก็ทนทานดีนะครับแต่ว่าการจับเนี่ยค่อนข้างดีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวรถแม้ว่าตัวรถจะเป็นรถที่มันมีไซส์ค่อนข้างใหญ่เนี่ยนะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ขับรถที่มันเทอะทะจนเกินเหตุนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยในย่านความเร็วต่ำก็มีความหนืดให้พอเหมาะนะครับคือไม่เบาจนโหวงไม่เบาจนหวิวนะครับแต่ยังคงให้ความคล่องตัวในการกลับรถในการใช้งานได้ดีและในย่านความเร็วสูงเนี่ยนะครับเวลาที่เราเดินทางตรงๆเนี่ยนะครับตัวรถก็ยังมีน้ำหนักที่สามารถที่จะแปรผันและทำให้เรารู้สึกว่ามีความมั่นใจในการเดินทางได้ครับผมรวมไปถึงในเรื่องของการเซ็ตน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยมันต้องเหมาะสมต่อคนนั่งเบาะแถวที่ 3 และเบาะแถวที่ 2 ด้วยครับเพราะว่ามันเป็นรถที่เน้นการโดยสารของคนเป็นหลักนะครับก็นี่ครับก็คือ USB Type C ที่ผมบอกนะครับแล้วก็ยังมี power outlet ให้ 1 ตำแหน่งตรงกลางนะฮะด้านล่างก็วางของได้จะเห็นว่าพื้นที่วางขาค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยจะมีการออกแบบมาเนี่ยให้มันดัน ตัว ขาตรงนี้นะครับบริเวณจุดที่มันใกล้กับตัวข้อพับของเราซึ่งบางทีมันอาจจะดันแล้วมันอาจจะทำให้เราเมื่อยได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับสรีระของคนนะครับสิ่งที่ต้องติก็คือเรื่องของสวิตช์ในการที่จะปรับระบบแอร์ตอนหลังเนี่ยมันมาอยู่ฝั่งเดียวครับมันมาอยู่ที่ฝั่งขวาคือเขาคงมีเหตุผลแหละแต่พอมันอยู่ที่ฝั่งขวาเนี่ยมันไม่ได้เอื้ออำนวยต่อคนนั่งฝั่งซ้าย นะครับก็จะต้องมาฝากกันหรือว่าเอื้อมมือมาไกลนะครับเนี่ยแต่ว่ามันสามารถที่จะปรับแรงลมได้ปรับอุณหภูมิได้นะครับแล้วก็นี่ฮะอยู่ตรงนี้ครับสำหรับช่องแอร์ นะ นี่แล้วก็เลือกได้อยากให้มันเป่าเท้าด้วยไหมนะครับมันก็จะมีช่องแอร์ทางด้านล่างนะครับแต่เราเน้นเป่าตัวแล้วกันเนาะแล้วก็จะมีสวิตช์ เปิด ซันรูฟนะครับสวิตช์ไฟต่างๆนะครับ มือจับนี่และมีม่านบังแดดให้นะครับตัวนี้ด้านข้างก็จะมีสวิตช์ในการเปิดประตูสไลด์นะครับอยู่นี่ทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ยังมีปุ่มในการที่จะปรับระบบแรงลมในการระบายอากาศนะครับมีให้ทั้งซ้ายและขวาเช่นเดียวกันที่เหลือก็จะมีที่วางขวดน้ำนะครับมีให้1ตำแหน่งด้านหลังก็จะมี ตัวเหน็บเอกสารให้ด้วยนะครับ มีที่เท้าแขนมาให้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีสวิตช์ในการที่สามารถปรับเบาะรองน่องแล้วก็การปรับเอนพนักพิงแต่ว่าเงื่อนไขคือตัวนี้มันเป็นสวิตช์ไฟฟ้าคุณสามารถที่จะปรับจากตรงนี้ก็ได้นี่เห็นไหมมันจะมีสวิตช์ตรงนี้อีกนะครับนี่รองน่องเป็นไฟฟ้าเพียงแต่ว่ามันจะมีเซ็นเซอร์ทางด้านหลังเพราะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยนะครับมีการเลื่อนเบาะมาริมจนเกินไปไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาเนี่ยมันจะไปชนกับ ตัวซุ้มล้อทางด้านหลัง ซึ่งจะทำให้เบาะเนี่ยไม่สามารถเอนได้ มันเลยมีเซ็นเซอร์ล็อกเอาไว้นะครับถ้าคุณอยากที่จะเอนมากๆแล้วกันนะครับ ก็ดึงสลักนะครับ นี่นะครับ พอพ้นแล้วเนี่ย พ้นขอบแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะปรับเอนได้ครับ นี่ เห็นไหมครับ เนี่ย เอนลงไปได้นะครับ แล้วก็ปรับเรื่องของนี่ การรองน่องนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเลื่อน นี่เลื่อนหลังไปได้อีกนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม ถ้าได้หมอนรองคอซะหน่อยนะครับ ก็จะแบบสบายเลยนะ แต่ว่าเบาะเนี่ยนอนได้แหละงีบได้แหละ แต่เบาะจะไม่ได้นุ่มมากมายนัก จะไม่ได้ถึงขั้นแบบอู้นุ่มจังเลยยังกะโซฟาไม่ใช่แน่นอนนะครับ แต่ก็เป็นเบาะที่เบาะใหญ่ดีนี่ครับ อันนี้คือการปรับเบาะด้วยสวิตช์ไฟฟ้านะเวลาที่เราจะนอนเอนนะครับ คือรุ่นที่เราขับนะครับ คือคันนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น Luxury นะครับ ก็คือเป็นเกรดท็อปแล้ว สิ่งที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับ บางอย่างเนี่ยไม่มีอยู่ในเกรดพรีเมียมตัวเริ่มต้นนะครับ เช่น Head Up Display Sunroof 2 อันเบาะไฟฟ้าที่แบบมีรองน่องอะไรแบบนี้ปรับด้วยระบบไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้อย่างลำโพง Bose เนี่ยเฉพาะตัวนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็พวก Ambient Light ภายในห้องโดยสารนะก็เฉพาะรุ่นท็อปนะครับ แล้วก็ไฟหน้า LED Projector เนี่ยเฉพาะรุ่นท็อปนะครับ ไฟตัดหมอกแบบ LED ผมพูดไปหมดแล้วนะครับในคันนี้แต่ว่าตัวเกรดรองท็อปเนี่ยจะไม่ได้นะครับเมื่อเทียบกับตัวนี้เนาะ แต่ว่าฟังก์ชันอื่นๆของเกรดเริ่มต้นนะครับหรือว่าตัวพรีเมียมเนี่ยคือ 1 เลยนะครับเบาะ7ที่นั่งเหมือนกัน มีระบบ ADAS ให้เหมือนกันนะครับ มีเรื่องของประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาเนี่ยเหมือนกัน มาพร้อมกับระบบ Smart Power นะครับก็คือการเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบชาญฉลาดอะไรแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับเป็นแบบไฟฟ้าเปิดปิดด้วยระบบ Smart Tailgate นะครับ มีกล้องรอบทิศทางให้ มีถุงลมนิรภัย 8 ตำแหน่งนะครับ มีระบบป้องกันการชนทางด้านหลังขณะช่วยถอยจอดนะครับ มีระบบ Reverse Parking นะครับ แจ้งเตือนต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ เซ็นเซอร์ช่วยถอยนะครับ แล้วก็ล้ออลลอยขนาด 19 นิ้วได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเกียร์เป็นแบบหมุนแบบสวิตช์ไฟฟ้าเนี่ยเหมือนกันนะครับสำหรับเกรดพรีเมียมในเกรด HEV นะครับเบาะนั่งแถว 3 นะครับ ก็จะมาพร้อมกับพื้นที่วางขาที่ ผมว่านั่งได้จริงเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวเบาะเนี่ยมันสามารถที่จะเลื่อนเบาะแถว 2 ไปทางด้านหน้าได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเชือกสลักนะครับในการที่เราสามารถดึงได้นะ ดึงได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าจะปรับเอนเนี่ยก็ปรับจากสวิตช์ไฟฟ้า ทางด้านตรงกลางนะครับทั้งสองฝั่งเลยของตัวเบาะนะครับ มีที่วางแก้วน้ำหรือว่าวางขวดน้ำให้ได้เนี่ย2ตำแหน่งทั้งซ้ายและขวาเลย แล้วก็มี USB Type C นะครับให้อย่างละตำแหน่งซ้ายและขวาเช่นกัน มีม่านบังแดดให้ อันน้อยๆเนี่ย นะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นลำโพงนะครับ ตัวนี้เป็นไฟนี่ช่องแอร์สำหรับเบาะแถว 3 นะครับ และก็ตัวเบาะเนี่ยยังสามารถที่จะพับเพื่อที่จะปรับเป็นพื้นที่ในการวางสัมภาระ ฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ต้องการเบาะแถว 2 นั่งกัน 4 คนนะพ่อแม่ลูกหรือว่าอาจจะมีญาติผู้ใหญ่ด้วยอย่างเงี้ยแล้วเน้นว่าด้านหลังเนี่ยเก็บสัมภาระเบาะหลังอาจจะไม่ได้ใช้อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นรถแบบขนคนขนของได้นะครับ สามารถดึงสลักตรงนี้ฮะ นี่ อันนี้คือพับปกติ แต่ถ้าหากว่าต้องการที่จะให้มันเนี่ยพับนะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยว ต้องอย่างนี้ ปึ๊บนะครับ แล้วยกลงไป นี่เห็นไหมครับ ล็อกปึ๊บมันก็จะเรียบ แล้วก็สามารถที่จะ วางสัมภาระได้เยอะเลย เยอะจริงๆนะครับ แล้วเบาะเนี่ยมันแข็งแรงมันสามารถเอาของเนี่ยวางได้เลยนะครับ วางทับลงไปเลยเนี่ยได้นะครับ แล้วถ้าหากว่า เราจะดึงขึ้นนะครับ นี่ฮะ ปึ๊บ นี่ ดึงนี้ขึ้นมา ปึ๊บ เราจะเห็นว่ามันเอนได้นะครับ ตัวนี้นะครับหมอนรองศีรษะสามารถปรับเอนแบบนี้ได้ ตึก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 นะครับ ถ้าเราพับ ลงไป มันพับแยกเบาะได้นะครับ ก็คือเป็น 40-60 ตัวนี้เช่นเดียวกันครับ คุณอยากที่จะ ใช้ การพับลงไปก็ทำได้ เหมือนกัน นะครับ เหมือนกัน นี่ ฝั่งนี้ก็จะมี power outlet ให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ มีที่เกี่ยวสำหรับกั้นตาข่าย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการที่จะซ่อมยางนะครับ เวลาที่รถเนี่ยยางรั่วเนาะ มีที่วางของให้อีกนะครับทางด้านข้าง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เครื่องไม้เครื่องมือครับ นี่ฮะ อุปกรณ์ในการ service ตัวรถนะครับ นี่ ก็สำหรับ Kia Carnival ในรุ่นที่เป็นขุมพลังไฮบริดนะครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับตัวดีเซลเนี่ยนะครับ ดีเซลเนี่ยเรื่องของอัตราเฉลี่ยความประหยัดขับทางไกลเนี่ยก็จะมีอัตราเฉลี่ยนะครับประมาณสัก 15 ถึง 17 กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าหากว่าวิ่งในเมืองเนี่ยประมาณ 11 กิโลเมตรต่อลิตร ทีนี้เมื่อมาเปรียบเทียบกับตัว HEV Hybrid เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยประหยัดมากๆเนี่ยคือในเมืองนะครับ เพราะว่ามันใช้มอเตอร์ใช้ไฟฟ้ามากขึ้นใช่ไหมครับ ก็ประหยัดได้ถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตรโดยเฉลี่ยเนาะ ฉะนั้นผมว่า 10 กว่าเนี่ยมันทำได้ แต่ถ้าหากว่าวิ่งออกนอกเมืองเนี่ยมันจะไม่ประหยัดเท่ากับในเมืองนะ ถ้าเป็นไฮบริดนะ ก็ไป weight กันดูครับว่าคุณเนี่ยใช้รถในเมืองมากกว่า หรือว่านอกเมืองมากกว่า แต่ถ้าหากว่าเอาองค์รวมอะครับ ยังไงตัวไฮบริดมันก็ประหยัดมากกว่า เพียงแต่ว่าดีเซลอะราคาน้ำมันต่อลิตรอะมันถูกกว่า อันเนี้ยก็ต้องไปลองชั่งน้ำหนักกันดูว่าสนใจแบบไหน แต่ข้อดีของ Kia Carnival เนี่ยคือด้วย body ครับที่มันมีความยาวนะครับ จริงๆอ่ะตัว Carnival เนี่ยตั้งแต่ gen เก่าละนะครับ ผมก็รู้สึกว่าถูกใจในเรื่องของรูปร่างนะครับ ขนาด size body ต่างๆนะครับ แต่ว่าอาจจะมีบางจุดครับที่เรารู้สึกว่าตัวเบาะเองเนี่ยยังต้องการความ comfort มากขึ้นกว่านี้ ก็จะสามารถแข่งขันตลาดได้มากขึ้นด้วยนะครับ แต่ในเรื่องของจุดเด่นที่เป็นฟังก์ชันการใช้งานตัวรถที่เก็บของกระจุกกระจิกเยอะๆการพับเบาะนะครับหรือแม้แต่ฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยผมว่า Carnival เนี่ยมันเป็นรถที่แบบมันมีที่เก็บของเยอะนะครับ body ตัวรถเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็สามารถปรับรูปแบบการใช้ชีวิตได้นะครับ ตัวรถเนี่ยมีความใหญ่โตแต่ว่าไม่ได้ใหญ่จนเกินเหตุ ใครที่บ้านเนี่ยมีระยะความยาวของตัวที่จอดรถไม่ได้เยอะมากมายนักเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าใช้ Kia Carnival เนี่ยก็อาจจะไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นมากมายนัก เพราะว่าถ้าหากว่าไปเจอพวก MPV ไซส์ใหญ่เนี่ย big size ขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันอาจจะทำให้พื้นที่จอดรถเนี่ยไม่เพียงพอ นี่ก็คือข้อมูลครับที่เรานำมาอัปเดตกันนะครับสำหรับเจ้า Kia Carnival รุ่นที่มีการปรับโฉมหน้าตานะครับแล้วก็เป็นขุมพลังไฮบริดนะครับถ้าใครสนใจนะครับลองไปดูตัวรถกันได้นะครับนี่คือข้อมูลจาก MassAutoCar วันนี้ผมและทีมงานของ MassAutoCar ทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ